อาราธนาพานเอกพานครูนะครับ วันนี้มีผู้บูชาพานเอกพานครูมาก็ตามเจ้าภาพโดยปกติที่ทำมารายเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็คุณมัทรสแม่อ้อพี่เล็ก แล้วก็มีพิเศษเพิ่มเติมมาคือหนูแหม่มธนพรเหมือนรัก แล้วก็ตัวเล็กเพชรรีแซ่จ๋าวนะครับ แล้วก็คุณลอยทวงศ์รวมลงซึ่งการตั้งกุศลในผลบุญนะฮะวันนี้บูชาเข้ามาพานเอกพานครูวันนี้จึงเป็นพานที่เราน้อมถวายพระพรชัยมงคลกับแม่ของแผ่นดินด้วยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้ดวงจิตของเราสงบอยู่ในกระแสของความบริสุทธิ์ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะครับ เราทั้งหลายได้เกิดเป็นมนุษย์ เราทั้งหลายได้พบพระพุทธศาสนา เราทั้งหลายได้เติมเต็มชีวิตด้วยปัญญา เราทั้งหลายได้สร้างชีวิตให้มีค่าด้วยธรรม บัดนี้ดวงจิตของเราเกิดความสะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณ เราจะใช้โอกาสและจังหวะนี้นะครับ น้อมจิตในการกราบสักการะซึ่งสรณะอันสูงสุดนะครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรมข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนากระแสแห่งมหาพุทธานุภาพ กระแสแห่งมหาธรรมานุภาพ กระแสแห่งมหาสังฆานุภาพประสิทธิรวมลง เกิดเป็นหนึ่งผสานรวมด้วยรัศมีบุญแห่งทานศีลภาวนาอันข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาดีแล้วตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ และที่จะทำต่อไป ประสิทธิรวมเป็นมหาโพธิญาณบารมีด้วยกระแสอันเป็นหนึ่งนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนิมนต์อาราธนา สมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธสิขีทศพลญาณที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมโปรดเมตตาสถิตเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคล ขอน้อมรัตนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนันตจักรวาล ประสิทธิเป็นประธานบุญสัมพันธ์นิรมิตรวมลงให้เกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรม ครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้า บัดนี้เป็นการเวลาแห่งการมงคลข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนา Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. ข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาพระพุทธธรรมพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งปวง ประสิทธิ น้อมนิรมิตด้วยกำลังบุญกุศลให้พานเอกพานครูเบื้องหน้านี้ จงกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ธูปทิพย์ เทียนทิพย์ พานบายศรีทิพย์ เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศ ยกด้วยจิตสว่างบรรเจิด บูชาคุณของพระพุทธเจ้า บูชาคุณของพระธรรมเจ้า บูชาคุณของพระสังฆเจ้า ด้วยความนอบน้อมทั้งหลาย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ขอน้อมอาราธนาพุทธเจ้าทั้งหลายโปรดเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ขอน้อมอาราธนาพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์โปรดเมตตา เสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ขอน้อมอาราธนาพระอริยสังฆเจ้าทุกรูปทุกนามโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าได้รับการบวชด้วยพระมหาไตรสรณคมน์ จึงเป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณ ขอน้อมจิตอันเบิกบานสวดมนต์เจริญภาวนา เป็นมงกุฎพระพุทธเจ้าคาถา Itipi so visesei, isese buddhanāmei, imenā buddhataṃ soi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesei, isese buddhanāmei, imenā buddhataṃ soi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesei, isese buddhanāmei, imenā buddhataṃ soi, iso taṃ buddhapītihi. ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิ พระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สวาสุอิ สุสวาอิ พุทธปิติ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ท่านทั้งหลายน้อมจิตบูชาพระครับ Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายด้วยบุญกุศล เป็นพุทธบูชา เป็นธรรมบูชา เป็นสังฆบูชา เป็นมหาศักดิ์สิทธิ์บูชา เป็นอนันตกาล เราท่านทั้งหลาย ขอน้อมจิตอันตื่นรู้และเบิกบาน รวมกระแสบุญกุศล แผ่เป็นกระแสเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้กายสังขารดวงจิตดวงวิญญาณของเรานี้ จงมีสุขปราศจากทุกข์ ไร้ซึ่งเหตุเบียดเบียน และเป็นผู้สร้างบารมีด้วยตน สร้างความดีด้วยตน จนพ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญาด้วยตนเอง เมื่อเรามีสุขแล้ว เราขอน้อมแผ่รัศมีบุญไปในไตรโลกธาตุไม่มีประมาณ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเงื่อนไข ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอาราธนา พระฉัพพรรณรังสี พระรัศมีหกประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งปวง ประสิทธิแผ่รวมลงด้วยกระแสบุญของข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายจงแผ่บุญออกไปด้วยบทขันธปริตรโดยพร้อมเพรียงกันครับ Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตไปพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ แผ่เมตตาจิตไปในพญานาคตระกูลเอราปถะ แผ่เมตตาจิตไปในพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ แผ่เมตตาจิตไปในพญานาคตระกูลกัณหาโคตมะ Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvitapākehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตไปในสัตว์ไม่มีเท้า แผ่เมตตาจิตไปในสัตว์สองเท้า แผ่เมตตาจิตไปในสัตว์สี่เท้า แผ่เมตตาจิตไปในสัตว์ที่มีหลายเท้า Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. สัตว์ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย สัตว์มีสองเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย สัตว์มีสี่เท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย สัตว์มีหลายเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kañci pāpamāgamā. ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตทั้งปวง สัตว์ที่เกิดแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นจงประสบความเจริญทั้งหลาย ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. พระพุทธเจ้าทรงพระคุณหาประมาณมิได้ พระธรรมทรงพระคุณหาประมาณมิได้ พระสงฆ์ทรงพระคุณหาประมาณมิได้ แต่สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย คืองูแมงป่องตะขาบแมงมุมตุ๊กแกและหนูเป็นสัตว์ที่นับประมาณจำนวนตัวได้ Katā me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. ข้าพเจ้าทั้งหลายได้คุ้มครองตนแล้ว ป้องกันตนแล้ว เหล่าสัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสีย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาค ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccakāhāmi, saccakiriyamanuttaraṃ. คุณคือศีล ความสัตย์ ความหมดจด ความเอื้ออาทรยังปรากฏในโลก ด้วยคำสัตย์นั้นเราจะทำสัจจกิริยาอันยอดเยี่ยม Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamasākāsahaṃ. เราน้อมนึกถึงกำลังแห่งพระธรรม รำลึกถึงกำลังแห่งพระชินพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อน เราอาศัยกำลังแห่งสัจจะจึงขอทำสัจจกิริยา Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. ปีกทั้งสองของเรามีอยู่แต่เราบินไม่ได้ เท้าทั้งสองเรามีอยู่แต่ยังเดินไม่ได้ มารดาและบิดาเราออกไปหาอาหารเสียแล้ว นี่แน่ท่านไฟป่าเอ๋ย ขอท่านจงหลีกไปเสีย สหสัจเจ กเตไมหัง มหาปัจชาลิโต สิขี วัชเชสิ โสรสะกรีสานิ อุทกังปัตตวายถาสิขี สัจเจนะเมสโมนัตถิ เอสาเมสัจจะปารมีติ เมื่อเราทำสัจจกิริยาแล้ว เปลวไฟอันลุกโชติช่วงก็ดับไปในพื้นที่ถึง 16 กรีสะ ดุจดังเปลวไฟตกน้ำแล้วย่อมดับไปฉะนั้น สัจจะอื่นเสมอด้วยสัจจะของเราย่อมไม่มี นี้คือสัจจะบารมีอันปรากฏของเราแล ท่านทั้งหลาย จงน้อมน้อมในกำลังบุญกุศล เกิดเป็นอาตานติยปริตโดยพร้อมเพรียงกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระปัญญาจักษุทรงพระสิริ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระสีขีพุทธเจ้าผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้าผู้ชำระกิเลสได้สิ้นแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทพุทธเจ้าผู้ทรงย่ำยีมารและเหล่าเสนามารได้สิ้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนาพุทธเจ้าผู้ลอยบาปเสียได้ และอยู่จนจบพรหมจรรย์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้าผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระสักยบุตรพุทธเจ้าผู้ทรงพระฉัพพรรณรังสีผู้ทรงพระสิริ และทรงแสดงธรรม แสดงเครื่องขจัดทุกข์ทั้งปวงได้สิ้น อันหนึ่ง พระอรหันต์เหล่าใดในโลกนี้ดับกิเลสได้แล้ว รู้แจ้งตามความจริง พระอรหันต์เหล่านั้นปราศจากวาจาอันส่อเสียดย่อมเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ด้วยคุณธรรม ท่านย่อมปราศจากความครั่นคร้ามใดๆ ท่านเหล่านั้นย่อมนมัสการพระพุทธเจ้าโคตมะ ผู้ทรงเกื้อกูลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ เป็นผู้มีความยิ่งใหญ่ และเป็นผู้ไม่สะทกสะท้าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าอื่นก็ดี นับได้หลายร้อยโกฏิไม่มีประมาณ พระพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งปวงนั้น ทุกพระองค์จะมีใครเสมอด้วยพุทธเจ้าเป็นไม่มี ทุกพระองค์ล้วนทรงบุญญาฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงพระทศพลญาณและพระเวสารัชญาณ เป็นญาณแสดงเครื่องตรัสรู้อันแก้วกล้าสูงสุดจะไม่มีสิ่งใดกั้นขวางได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ทรงปราศจากความครั่นคร้ามบรรลือสีหนาทท่ามกลางพุทธบริษัท ประกาศธรรมจักรอันประเสริฐในโลกจะไม่มีใครคัดค้านได้ พระองค์เป็นผู้นำหมู่ชนทรงคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า 18 ประการ ทรงประกอบด้วยพุทธลักษณะ 32 และพระอนุพยัญชนะทั้ง 80 พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงพระฉัพพรรณรังสีอันงดงามโดยรอบหนึ่งวา ทรงเป็นมหามุนีผู้ประเสริฐ ทรงรู้แจ้งธรรมทั้งปวง ทรงสิ้นซึ่งอาสวะ และเป็นผู้ชนะสิ้น พระองค์ทรงมีรัศมีสว่างไสวและมีพระเดชมาก ทรงมีพระปัญญามากด้วย มีพละกำลังมากด้วย มีพระมหากรุณาธิคุณอันไม่มีประมาณ ทรงเป็นปราชญ์นำซึ่งความสุขมาสู่แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง พระองค์จึงเป็นที่เกาะที่พึ่งที่พำนักที่คุ้มครองที่หลบภัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ทรงเป็นที่ไป ทรงเป็นพระญาติ ทรงเป็นที่อุ่นใจอย่างยิ่ง ทรงเป็นสรณะและผู้ทรงแสวงสิ่งเกื้อกูลประโยชน์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้นทรงเป็นที่พึ่งหวังของชาวโลกและเทวดา ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมไหว้พระบาท ยุคลของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเสียงเกล้า น้อมไหว้พระพุทธเจ้าผู้เป็นมหาบุรุษของจักรวาลอันประเสริฐ ข้าพระองค์ ขอน้อมไหว้พระตถาคตเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยกาย ในทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนในทุกกาลทุกเมื่อ ขอพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ประทานพระนิพพานให้บังเกิด ทรงเมตตาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้มีความสุขตลอดกาล เมื่อพระองค์ทรงคุ้มครองท่านทั้งหลายแล้ว ขอท่านจงเป็นผู้พ้นจากภัยทั้งสิ้นเถิด ขอท่านจงเป็นผู้พ้นจากโรคทั้งสิ้นเถิด ขอท่านจงปราศจากความเดือดร้อนทุกอย่าง และล่วงเสียซึ่งเวรทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด ขอท่านทั้งหลายจงดับทุกข์ทั้งปวงให้ได้เถิด ด้วยพลานุภาพแห่งสัจจะศีลขันติและเมตตาธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้น ขอทรงเมตตาคุ้มครองข้าพเจ้า ให้เป็นผู้ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน เหตุแห่งการเบียดเบียนทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสุขด้วยปัญญา และเดินหน้าในการสร้างธรรมส่งธรรมต่อไป เหล่าคนธรรพ์ที่มีฤทธิ์มากในทิศตะวันออก เหล่าคนธรรพ์เหล่านั้นจงรักษาข้าพเจ้า เหล่ากุมภัณฑ์ผู้มีฤทธิ์มากในทิศใต้ เหล่ากุมภัณฑ์เหล่านั้นทรงคุ้มครองข้าพเจ้า เหล่าพญานาคผู้มีฤทธิ์มากในทิศตะวันตก เหล่าพญานาคเหล่านั้นทรงคุ้มครองข้าพเจ้า เหล่ายักษ์ผู้มีฤทธิ์มากในทิศเหนือ เหล่ายักษ์เหล่านั้นทรงคุ้มครองข้าพเจ้า ท้าวทัตตรสรักษาโลกทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหกรักษาโลกทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์รักษาโลกทิศตะวันตก ท้าวกุเวรคือท้าวเวสสุวรรณรักษาโลกในทิศเหนือ อันท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์เป็นผู้มียศมาก มีบริวารมาก เป็นผู้คุ้มครองรักษาโลกปกปักอยู่ ขอท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์นั้น ทรงได้รับบุญกุศลข้าพเจ้าน้อมถวายนี้ จงทุกประการ และทรงคุ้มครองข้าพเจ้า ให้ปราศจากเหตุอวมงคลใดๆ ขอเหล่าเทวดาที่สถิตในอากาศ สถิตอยู่ในพื้น และเหล่าพญานาคผู้มีฤทธิ์มากตามคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ให้เป็นผู้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน และเป็นผู้มีความสุข ขอเทวดาที่มีฤทธิ์มากที่อยู่ในพระศาสนานี้ ทรงเมตตาคุ้มครองข้าพเจ้า ให้ปราศจากเหตุอวมงคลใดๆ ขอสิ่งร้ายทั้งปวงจงบำลาดไป ขอโรคทั้งปวงจงพินาศไป ขอภยันตรายทั้งหลายจงสิ้นไป ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนสุข อย่าได้มีตนทุกข์เลย ธรรมสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ จงปรากฏเกิดด้วยความเจริญแก่บุคคลทั้งหลาย ผู้มีปัจจุบันขณะ นบไหว้และอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่และผู้ควรบูชาเป็นนิจ น้อมกราบแทบบาทพระศาสดา น้อมกราบพระอริยเจ้าเข้าพระนิพพาน น้อมกราบสาธุการครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ บุญใดเป็นบุญดีที่เราแผ่ไปแล้ว จงปรากฏเกิดดังจิตอธิษฐานนี้ ท่านทั้งหลายได้เป็นสุขใน 31 ภพภูมิ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ไม่มีเงื่อนไข บุญใดที่เราตั้งจิตตั้งใจไว้ จงถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาทุกประการ น้อมจิตบูชาพระ และถวายพระพรครับ ในวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พระพันปีหลวง ซึ่งเป็นพระราชมารดาขององค์พระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอบุญใดอันปวงข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้ว ถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่แม่ของแผ่นดิน ให้ทรงพระเกษมสำราญและทรงพระพลานามัยอันเบิกบาน เป็นหลักชัยเป็นมิ่งขวัญให้บ้านเมือง ตลอดสิ้นกาลนาน และขอน้อมแผ่บุญกุศลให้แก่แม่ของข้าพเจ้า ทั้งในภพชาตินี้คือแม่ผู้ให้กำเนิด และแม่ทุกภพทุกชาติที่เกี่ยวพันด้วยบุญสัมพันธ์กันมา รวมถึงแม่ครูทั้งหลายที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ขอน้อมถวายบุญนี้ เกื้อกูลต่อผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้า ท่านใดต้องทุกข์อยู่จงกลับเป็นสุขด้วยบุญนี้ ท่านใดเป็นสุขแล้วจงเป็นสุขยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ ท่านใดปรารถนาจะอนุโมทนาสาธุการจงมีส่วนในบุญนี้ ขอบุญอันเบิกบานจงปรากฏเกิดแก่ท่านด้วยเหตุแห่งการอนุโมทนาและการร่วมปฏิบัติธรรมในสายบุญของธรรมะและปัญญานั้นเทอญ พุทธัง วันทามิ ธัมมัง วันทามิ สังฆัง วันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง วันทามิ มาตาปิตุคุณัง วันทามิ พระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูอาจารย์ และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิ เป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้าได้มีดวงตาเห็นธรรม ธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ ทรงเห็น ทรงเป็น ทรงปฏิบัติ ทรงบรรลุ ข้าพเจ้าขอรู้ ขอเห็น ขอเป็น ขอปฏิบัติ ขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการ นับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเทอญ นิพพานัปปัจจโย โหตุ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ท่านทั้งหลายจะน้อมจิตส่งถึงแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี แม่ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วก็ดี หากท่านยังมีแม่ที่มีชีวิตอยู่นะครับ และอยู่กับแม่ก็สามารถก้มกราบแม่ได้ ณ เวลานี้แม่อาจจะหลับไปแล้วก็เราก็ก้มกราบในห้องนอนของแม่ก็ได้ แต่ท่านไหนที่แม่อยู่ต่างจังหวัด หรือแม่เปลี่ยนภพภูมิไปแล้ว ให้น้อมกายทิพย์ของเรานะครับ กราบแทบเท้ากายทิพย์ของแม่ ให้เป็นบุญแท้ๆ ให้เกิดขึ้นในจิตลูกนี้ด้วยกตัญญูตา เป็นความสว่างไสวที่ลูกได้เจริญด้วยธรรมและปัญญา และนี่คือเสียงจากลูกทั้งหลาย ครอบครัวธรรมปัญญา ฆราวาสประกาศธรรมครับ